ครั้งแรกที่ว่าแกงผักแคลนะ อะไรที่มันหรอยไหม หรอยทุกคนเนาะ
สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ คลิปนี้แววถ่ายตอนต้นเดือนธันวา ตอนนั้นก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ แต่ว่าสลับกับร้อน อากาศก็ไม่ได้หนาวมาก ยังพอเดินนอกบ้านได้เลย อากาศพันนี้นึกอยากกินแกงส้มขึ้นมาแล้ว <laughs> ขี้ออกทั้งเพนี่ไม่ไหว อากาศพันพรือก็อยากกินแกงส้มตลอดค่ะ ทั้งปี 365 366 วันก็อยากกินแกงส้ม มันกินแล้วไม่เอือนนะ กินกับอะไรก็อร่อยแกงส้มค่ะ แล้วก็เป็นแกงที่สามีไม่ชอบมากๆ เลย เพราะว่ากลิ่นมันแรง แกงทีไรคือฉุนทั่วบ้าน ต้องลักหยบแกงตอนที่สามีไม่อยู่ วันนี้ว่าจะแกงส้มปลาเทราต์นะคะ ใส่ผักแคล นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ว่าเอาผักแคลมาใส่ในแกงส้ม ไม่รู้ว่าจะหรอยไหม วันก่อนซื้อผักแคลมาลุยเหลืออยู่ในตู้เย็น ก็เลยว่าอ่ะ เอามาแกงส้มวะ ใส่อะไรก็หรอยเลยค่ะ แกงส้มบ้านเราค่ะ ขั้นตอนแรกว่าก็เอาเคยกับเครื่องแกงมาผสมในน้ำอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ก่อนที่จะเปิดแก๊ส วิธีนี้ก็จะช่วยให้กลิ่นฉุนของเครื่องแกงเนี่ยลดน้อยลงนะคะ สามีจะได้ไม่บ่นมากแรง ปรุงรสตามชอบค่ะ แววใส่ส้มนาว ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ผงปรุงรส ถ้าว่าชิมรสชาติแล้วหรอย แววก็จะใส่ผักแคลลงไปก่อน เพราะว่าผักแคลเนี่ยใช้เวลานานหว่างมันอีสุกค่ะ นี่แววก็เอามาหั่น แล้วก็เอามาล้างเรียบร้อยแล้ว แกงส้มให้หรอยของแววนะคะ ให้น้ำมันข้นๆ รสชาติเข้มข้น นี่คือเคล็ดลับ คือว่าจะไม่ใส่น้ำไปมากค่ะ เพราะว่าน้ำมันก็จะออกมาจากเนื้อสัตว์ แล้วก็จากผักอีก อันนี้แม่บอกว่าตั้งแต่เยียะๆ เลยค่ะ ทีนี้พอแกงผักแคลสุกแล้วนะคะ แววก็จะเติมน้ำปลานะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็สีสันให้แกงค่ะ แล้วก็ชิมอีกรอบนึง วันนี้แววใส่ดอกผักกาดไปด้วยนะคะ เพราะรู้สึกว่าผักแคลเวลามันเหี่ยวเนี่ยมันเหลือแต่เดียว แววชอบกินผักในแกงส้มมากเลย ใครชอบกินเหมือนแววมั่ง พอทุกอย่างเริ่มสุกดีนะคะ แววก็จะใส่ปลาลงไปค่ะ ปลานี่ก็จะเป็นปลาเทราต์แบบแช่แข็งนะคะ ทีนี้แววไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรภาษาไทย เคยมีคุณลุงที่ดูคลิปแววคอมเมนต์ว่าเขาเรียกว่าปลาเทราต์นะคะ ตัวนี้ก็รสชาติดีเหมือนกันค่ะ มันๆ เคี้ยวได้ คือพอได้หายอยากค่ะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมาก แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยว่าหรอยมาก ผักแคลแกงส้มค่ะ แล้วก็หน้าตาออกมาดูดีเลย แต่ว่าแววจะไม่กินเลย แววจะเก็บค้างคืนใส่ไว้ในตู้เย็น แล้วก็ค่อยเอามาอุ่นกินค่ะ ยิ่งค้างคืนยิ่งหรอย ส่วนนี้ก็คือวันถัดไปแล้วค่ะ ไวเหมือนขี้หอก เพราะแววตัดต่อเจคอบค่ะ ตอนนี้เวลาแม่กินข้าวค่ะ ชอบมาอยู่แค่ๆ ค่ะ แต่ว่าไม่ชอบนั่งบนตักแล้ว เพราะว่าโตแล้วจะชอบมีเวลาเป็นของตัวเอง เล่นอะไรก็ได้ค่ะในบ้านที่ไม่ใช่ของเล่นที่แม่ซื้อให้ วันนี้ก็มาเล่นชาม เล่นอุปกรณ์ เล่นช้อนอะไรแบบเนี้ย ชอบอย่างแรงเลยค่ะ ให้ได้อยู่แค่แม่นี่คือบายใจแล้ว ความสุขของแววมาถึงแล้วคือการได้กินแกงส้มในต่างประเทศนี่เลยค่ะ วันนี้กินกับไข่เจียวแล้วก็ไก่ย่างเหลืออยู่เต็ดหนึ่ง
เร็วทุกคนกินข้าวกัน ให้เจคอบนอนกลางวัน ตอนนี้ตี 12 ครึ่งหวันเที่ยง ไปกินข้าวสักนิดค่ะ แกงส้มค้างคืนไว้ น้ำข้นๆ เลย ชิมเลยดิ ปลาค่ะ ครั้งแรกที่ว่าแกงผักแคลนะ อะไรที่มันหรอยไหม หรอยทุกคนเนาะ เปรี้ยวได้แรงถึงเครื่อง แล้วไข่เจียว ไข่เจียวสักนิด มาค่ะ มา อยากอยู่หลายวันแหละแกงส้ม ไม่ได้แกง เกรงใจสามีบอกกลิ่นมันแรง มาค่ะ หรอย แกงส้มนี่ยิ่งว่าค้างคืนยิ่งหรอย ไป แล้วก็จะหรอยมากๆ กินตอนลูกหลับ เนี่ย ข้นได้แรง เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเจคอบตื่น ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย